Ninjutso ชื่อนี้อีกแล้วนะครับ ปกติเป็นเมาส์นะรอบนี้ถึงตาของ mousepad แล้วนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า ninjutso npc ก็เช่นเดิมไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไรอีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไปดูส่วน unbox กันเลยแล้วกัน กล่องที่ให้มาเป็นสไตล์คลาสสิกเนาะเป็นบองบองๆไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับ แต่มันคลาสสิกแบบเก่าๆที่เขาให้กันนะครับกางออกมาเนี่ยไม่น่าเชื่อดีกว่าที่คิดตอนแรกอาจจะดูมีลอนๆหน่อยแต่สักพักนึงเนี่ยจะเรียบแป้เลยนะครับถือว่าเรียบได้เกินคาดเลยนะจริงๆกางออกมาเนี่ยเรียบกว่า mousepad ที่มากับ flat box หลายๆตัวอีกนะครับไม่รู้ว่าทำได้ไงนะในกล่องก็ให้มาแค่นี้นะครับในส่วนของขนาด mousepad NPC เนี่ยตามสเปคเขาแจ้งว่า เอ็กซ์ แอล จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบคูณสี่ร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับแต่วัดจริงของผมมันได้ สี่ร้อยหกสิบเอ็ดคูณสี่ร้อยเก้ามิลลิเมตรและยิ่งเอามาเทียบกับ Artisan เอ็กซ์ แอล หรือว่า Tenji Pro เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันเล็กเนาะตรงนี้ก็น่าเสียดายนะครับขนาดน่าจะใหญ่กว่านี้สักหน่อยในส่วนของสีมีแค่สีเดียวเนาะเป็นสีดำนะครับก็ถือว่า clean clean safe safe นะครับเป็นสีมาตรฐาน mousepad แล้วก็ตรงบริเวณขวาล่างเนี่ยจะมีโลโก้ Ninjutso อยู่นะครับขนาดไม่ใหญ่มากนะครับสัมผัสไม่แย่ไม่รบกวนการใช้งานถือว่าดีความหนาเนี่ยหนาอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้ามิลลิเมตรนะครับประมาณ สามถึงสามจุดห้า ประมาณนี้เนาะความ firm เนี่ยถ้าเทียบกับ Artisan นะจะนิ่มกว่ามิดนะครับรู้สึกพอๆกับ Soft เลยนะครับบวกลบต่างกันนิดหน่อยเลยในส่วนของ Stitching หรือว่าการเย็บขอบข้างเนี่ยตามสเปคเนี่ยเขาแจ้งว่ามันเป็นขอบแบบ สองจุดสองมิลลิเมตร Super Thin Stitches นะครับคือแบบบางกว่าผิว mousepad เอาว่าง่ายๆซึ่งก็เป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวนะครับที่บอกว่าตัวเองบางกว่าแล้วมันก็บางกว่าจริงๆนะมองด้วยตาเปล่าก็เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็ในส่วนของความเนี้ยบเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะแปดเต็มสิบไม่มีเด้งเลยนะครับโดยรวมขอบบางงานดีแล้วก็นิ่มด้วยนะครับถือว่า Stitching ทำออกมาได้ดีมากเนาะในส่วนของ base หรือว่าฐานเนี่ยเขาเลือกใช้วัสดุเป็น Rogers Poron นะครับจากญี่ปุ่นเหมือนตัว Tenji Pro เลยแต่ NPC เนี่ยมันเกาะโต๊ะผมได้ดีกว่า Tenji Pro นะครับเกาะได้ไวกว่าแล้วก็รู้สึกหนึบมากกว่าด้วยไม่รู้ว่าเรื่องของปัจจัยความหนาความ firm ขนาดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยไหมอะนะบางทีก็เรียกได้ว่าเกาะเร็วจนรู้สึกรำคาญนิดๆนะครับแต่ก็มันเป็นสิ่งที่ดีของมันใช่ไหมล่ะเออโดยรวม base ทำออกมาได้ดีมากนะครับดอกจันอีกทีว่าเรื่องนี้ก็แล้วแต่ผิวโต๊ะของแต่ละคนด้วยนะครับถัดมาในส่วนของผิวตอนแกะกล่องเจ้าตัวนี้ออกมาเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึง แอล จี จี Saturn Pro ด้วยความที่แบบผิวไม่ได้เรียบเนียนมีความร่วนๆมีความกลางๆค่อนไปทางหยาบๆหน่อยๆมี texture แบบพอดิบพอดีไม่บาดผิวมีความเป็นผ้าพอสมควรนะครับเป็นผิวที่อยู่ในกรอบของ mousepad ทั่วไปไม่ได้รู้สึกแปลกประหลาดแขนใดๆทั้งนั้นนะครับและด้วยความที่ผิวมันคล้ายนู่นคล้ายนี่คล้าย Artisan Zero คล้าย Saturn Pro เนี่ยผมเคยพูดไปในคลิปตระกูล Pro ของมันแล้วแหละว่าผมชอบผิวของ Saturn นะ Saturn Saturn Pro เนี่ยแต่ติดตรงที่รุ่นแรกของ Saturn Pro มันทำออกมาแบบ Exhaust นะครับผมรู้สึกว่ามันยวบไปหน่อยตอนนั้นก็เลยไม่ได้ใช้ Saturn Pro ต่อนะครับจนปัจจุบันเนี่ยกลับมาเปิดใจใช้ Saturn Pro อีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าเออก็โอเคใช้ได้ดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรวงเล็บว่าถ้าแข็งกว่านี้ได้ก็ก็น่าจะดีอ่ะเออซึ่งถ้ามองดีๆสิ่งที่ผมต้องการในวันนั้นมันคือสเปคของ ninjutso NPC เลยแต่ก็ยังมาติดเรื่องขนาดอีกบัดซบจริงๆแต่ก็นั่นแหละนะครับในเชิงการใช้งานเอามาเล่นเกมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างจริงๆก็ไม่ต้องพูดถึงก็ได้มั้งคืออย่างที่บอกไปนะครับสเปคเรื่องผิวเรื่องความหนาความนิ่มเนี่ยไอตัว NPC มันตรงจริตผมมากๆอยู่แล้วและยิ่งตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าถ้า reference เรื่อง speed นะ NPC มันจะอยู่ระหว่าง Zero กับ Saturn และ Zero กับ Saturn ผมก็ชอบอยู่แล้ว แล้วผมตอบอะไรได้ครับ มันเหลือคำตอบอะไรให้ผมตอบครับ ผมตอบได้แค่คำตอบเดียวก็คือผมโคตรชอบเลยครับ ซึ่งในส่วนของ pad เอ็น พี ซี นี่เนี่ยเป็น mousepad สายกลาง control หน่อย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 บวกบวกหน่อยบวกบวกหน่อยหน่อยอะไรเงี้ยมาเนี่ยเนาะเบรกที่เกิดขึ้นกับเมาส์เนี่ยคิดว่าก็สัมผัสได้ค่อนข้างชัดเจนรู้สึกพอๆกับ Zero เลยแค่ Zero เนี่ยภาพรวมที่เกิดขึ้นกับแขนเราเนี่ยอาจจะรู้สึกลอยๆล้วนๆมากกว่า ซึ่งส่วนตัวคิดว่าไอ้ลอยๆล้วนๆของไอ Zero มันเป็นเสน่ห์ของ Artisan อยู่แล้วนะครับเจ้าตัว เอ็น พี ซี เนี่ยสำหรับผมมันก็เลยเป็น mousepad ที่แบบเอาไปเล่นเกมอะไรก็รู้สึกว่าเออไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายอยู่ในเกณฑ์ที่ส่วนตัวค่อนข้างชอบเลย ซึ่งช่วงนี้ก็พูดคำว่าชอบค่อนข้างบ่อยนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเทรนในตลาดที่มันหันมาทางนี้ หรือว่าผมเริ่มเอนเอียงกับทุกสิ่งง่ายขึ้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันในส่วนของความคงทนนี่คือสภาพที่ใช้งานมาประมาณสองอาทิตย์กว่าๆ
ถือว่าด่างค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
แล้วก็การใช้งานบริเวณที่สึกหรอตรงนี้เนี่ยส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างอะไรจากเดิมนะครับ Stitching โดยรวมยังถือว่าดีอยู่สภาพเรียกว่าดีเกินคาดเลยนะครับไม่มีเด้งเลยเนาะแล้วก็ฟีเจอร์อีกอันหนึงของเจ้าตัว เอ็น พี ซี นี้นะครับคือ Hair proof ก็คือกันพวกเศษผ้าเศษขนเข้าไปคาราคาซังในเนื้อ mousepad อะเนาะซึ่งถ้าใครเคยใช้ Artisan Zero เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเจอเหมือนกันเนาะเพราะ Zero เขาก็มีฟีเจอร์ของเขานะครับก็คือการแดกเศษผ้าเศษขนรายวันผมว่าเจ้าของ Artisan น่าจะเจอไม่ต่างกันเออเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกันเนี่ยก็อาจจะเห็นภาพค่อนข้างชัดเจนนี่ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีของ เอ็น พี ซี อะนะแต่ใช้ระยะยาวไม่รู้จะเป็นไงนะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอบไม่ได้เนาะโอเคแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนั่นคือเรื่องของราคานะครับ Ninjutso NPC ค่าตัวที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าราคากลางๆเนาะไม่ได้แรงแล้วก็ไม่ได้เป็น budget mousepad นะครับแต่ถ้าเรามองถึงคู่แข่งที่เขาเอ่ยเพื่อมางัดอย่างเออ Artisan Zero หรือ Saturn Pro อย่างเงี้ยแต่ละตัวมันก็ สองพัน up นะเพราะฉะนั้นฟีเจอร์ภาพรวมของ เอ็น พี ซี เนี่ยสำหรับผมถือว่ากำลังดีสมราคา แต่ถ้าพี่ทำใหญ่กว่านี้อีกสักหน่อยเนาะจะดีเกินราคาเลยพี่จ๋าทำเถอะแล้วก็ถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ยนี่น่าจะเป็น mousepad ตัวแรกของทาง Ninjutso ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวแรกออกมาดีขนาดนี้เนี่ยตัวถัดไปจะขนาดไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับหรือจะไม่ทำแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเออโอเคถ้าใครสนใจเจ้าตัว ninjutso NPC นะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ micemod dot gg นะครับอย่าลืมใส่โค้ดส่งฟรีเก้าเก้าสาธุด้วยนะครับหรือว่าร้าน Micemod ใน Shopee ก็ได้เช่นกันนะครับลิงก์ทุกอย่างผมทิ้งไว้ใน description เนาะโอเคทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับไปแล้วหวังว่าจะได้เจอกันใหม่ครับ enjoy your time ครับทุกคน บุย